สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาสอนเรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดก็จะเฉลยนะคะ ใบงานที่ 7.6 นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ตรวจสอบความถูกต้องกันก่อนนะคะ ในข้อที่1นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม นะคะ รูปว่าวนะคะ ข้อที่1นะคะ ตอบ มีพื้นที่นะคะ 48 ตารางเซนติเมตรค่ะ ข้อที่2นะคะ มีพื้นที่นะคะ 35 ตารางเซนติเมตรค่ะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอในการแก้ไขคำตอบก่อนได้นะคะ ข้อที่3นะคะ มีพื้นที่นะคะ 82.5 ตารางเมตรค่ะ ข้อที่4นะคะ มีพื้นที่ 123.5 ตารางเซนติเมตรค่ะ ข้อที่5นะคะ มีพื้นที่นะคะ 20 ตารางเมตรค่ะ ข้อที่6นะคะ มีพื้นที่ 54 ตารางเซนติเมตรค่ะ ข้อที่7นะคะ มีพื้นที่ 7 ตารางเซนติเมตรค่ะ และข้อที่8 ข้อสุดท้ายนะคะ มีพื้นที่ 144 ตารางเซนติเมตรค่ะ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ สูตรก็คือเศษ1ส่วน2นะคะ คูณ ผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ คูณผลคูณนะคะ ของความยาวของเส้นทแยงมุม นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดก็มี กิจกรรมเกมนะคะ มาให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ ก็คือเกมปริศนารูปภาพนะคะ ซึ่งปริศนารูปภาพของเราในชั่วโมงนี้นะคะ คือ รูปนี้นั่นเองนะคะ ที่โชว์อยู่นะคะ มองอย่างนี้อาจดูเหมือนง่ายนะคะครูมดจะพูดให้นิดนึงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แก้ไขปริศนารูปภาพนี้นะคะว่า ปริศนาบรรทัดที่4นะคะ ตอบว่าอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยไก่กับไข่เนี่ยดูไม่ยาก บรรทัดที่3ก็ดูไม่ยาก แต่ในบรรทัดที่4ไก่ไข่เนี่ยเหมือนเดิม สังเกตที่กล้วยนะคะ กล้วยที่4เนี่ย กล้วยในบรรทัดที่4เนี่ยเปลี่ยนไป ถ้าจะอยากรู้ว่ากล้วยบรรทัดที่4มีค่าเท่าไหร่ ให้ไปย้อนดูกล้วยบรรทัดที่3เดิมบรรทัดที่3มีค่าเท่าไหร่ แล้วให้สังเกตลักษณะของกล้วยนะคะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ บรรทัดที่4เป็นบวกกับคูณนะคะ เราต้องคิดอะไรก่อน อันนี้คิดให้ดีนะคะ จับเวลานะคะ 1 นาทีกับ 30 วินาทีนะคะ เดี๋ยวครบเมื่อไหร่นะคะครูมดจะเฉลยให้ดูนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว 30 วินาทีนะคะ เหลืออีก 1 นาทีนะคะ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วนะคะ 1 นาทีนะคะ เหลืออีก 30 วินะคะ ครบแล้วค่ะ 1 นาทีกับ 30 วินะคะ มาดูเฉลยกันนะคะ ใครได้คำตอบเท่าไหร่เดี๋ยวดูนะคะ ว่าตอนท้ายครูมดเฉลยว่าได้เท่าไหร่นะคะ ไก่ 3 ตัวบวกกันได้เท่ากับ 60 แสดงว่าไก่ 1 ตัวมีค่าตัวละเท่าไหร่คะ ตัวละ 20 ถูกต้องไหมคะ เมื่อ 20 บวกกัน 3 ครั้งได้เท่ากับ 60 นะคะ ต่อมาบรรทัดที่ 2 นะคะ ไก่ 1 ตัวมีค่า 20 20 บวกกับไข่2กองนะคะ เป็นกองไข่นะคะ 2 กอง ได้เท่ากับ 26 แสดงว่าไข่ 1 กองมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 3 ถูกต้องไหมคะ เมื่อ 20 นะคะ บวก 3 บวก 3 ได้เท่ากับ 26 เรารู้แล้วว่าไข่ 1 กองเนี่ยที่มี 3 ฟองเนี่ย มีค่าเท่ากับ 3 3 บวกกล้วย 2 หวี เท่ากับ 15 แสดงว่า 3 ขาดอีกเท่าไหร่จึงมีผลลัพธ์เท่ากับ 15 คะ ขาดอีก 12 ถูกต้องไหม ทีเนี้ย 12 เนี่ยต้องมาแบ่งเป็นกล้วย 2 หวี แสดงว่ากล้วย 1 หวีมีค่าเท่ากับ 6 นะคะ เท่ากับ 6 จะเป็น 3 บวก 6 บวก 6 ได้เท่ากับ 15 ทีนี้มาด้านล่างนะคะ บรรทัดที่ 4 เรารู้แล้วว่าไก่เนี่ย 20 ไข่เนี่ย 3 ทีนี้กล้วย เรารู้ไหมว่าเท่าไหร่ เราห้ามบอกว่ากล้วยเป็น 6 นะคะ เพราะว่านักเรียนสังเกตสิคะว่ากล้วยรูปด้านบนกับรูปด้านล่างเนี่ยมีข้อแตกต่างกัน กล้วยด้านบนเป็น 6 นี่คือถูกต้องนะคะ ให้สังเกตลักษณะกล้วย กล้วยด้านล่างเนี่ยจำนวนลูกเนี่ย มันน้อยลง มันน้อยกว่ากล้วยด้านบนถูกต้องไหม ทีนี้ให้เราไปสังเกตกล้วยด้านบน กล้วยด้านบนที่เป็น 6 เนี่ยมันมีกี่ลูกนับนะคะ ดูตรงจุดสีดำๆนะคะ ตรงนี้มี 1 2 3 4 5 6 จุดดำๆมี 6 จุดแสดงว่ากล้วยที่เป็น 6 เนี่ยมี 6 ลูก แต่กล้วยด้านล่างมีจุดดำๆกี่จุดคะ 1 2 3 4 จุด ถ้ากล้วยด้านบนมีจุดดำๆ6 จุดใช่ไหมคะที่เป็นหวีมีค่าเท่ากับ 6 แต่กล้วยด้านล่างเหลือแค่ 4 จุด แสดงว่ากล้วยด้านล่างจะเป็นเท่าไหร่คะ ก็ต้องเป็น 4 ใช่ไหมคะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยมีค่าเท่ากับจำนวนลูกของกล้วยถูกต้องไหมแสดงว่าด้านล่างเนี่ยเหลือกล้วย 4 ลูก แสดงว่าก็ต้องเป็น 4 นะคะ ทีนี้เราได้แล้วว่าไก่ 20 นะคะ ไข่ 3 กล้วย 4 ลูกนะคะ เท่ากับ 4 เวลาเราคิดเราจะคิดอะไรก่อนคะ 20 บวก 3 คูณ 4 หรือว่าเอา 3 คูณ 4 แล้วบวก 20 ก็ต้องดำเนินการคูณก่อนนะคะ แล้วค่อยบวกลำดับที่ 2 นะคะ คูณก่อนลำดับแรกนะคะ 3 คูณ 4 ได้เท่าไหร่คะ 3 คูณ 4 12 12 บวก 20 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 12 บวก 20 ก็ได้เท่ากับ 32 นะคะ ดังนั้นปริศนารูปภาพอันนี้นะคะ ตอบ 32 นั่นเองค่ะ ใครคิดได้ถูกต้องนะคะ ปรบมือให้รัวๆเลยนะคะ มาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันค่ะ เนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ คืออธิบายเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นะคะ ข้อที่ 2 เขียนแสดงการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ สนใจและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะคะ อันนี้ครูมดก็จะมาทบทวนนะคะ ในความรู้เรื่องเส้นทแยงมุมนะคะ ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยใช้ ก็คือเพื่อหาข้อสรุปนะคะ ทบทวนเพื่อหาข้อสรุปนะคะ ว่ารูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดมีสมบัติของเส้นทแยงมุมอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือจะมีอยู่ 5 รูปสี่เหลี่ยมด้วยกันนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปแรกเลยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คือเส้นทแยงมุมเนี่ย ยาวเท่ากันนะคะ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และก็ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ แล้วก็รูปที่ 2 คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันนะคะ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ข้อที่ รูปที่ 3 นะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันเป็นมุมฉาก รูปที่ 4 นะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานคือเส้นทแยงมุมเนี่ยแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ และรูปที่ 5 นะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เส้นทแยงมุมเนี่ยตัดกันเป็นมุมฉาก และเส้นทแยงมุมนะคะ เพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุม อีกเส้นหนึ่งนะคะ ดังนั้นมาหาข้อสรุปกันนะคะว่ารูป สมบัติของเส้นทแยงมุมเนี่ยของรูปสี่เหลี่ยมรูปใดบ้างที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากคะ ก็คือจะมีรูปสี่เหลี่ยม อะไรคะ จัตุรัสถูกต้องไหมคะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนและรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะจะมีอยู่3รูปด้วยกันนะคะที่เส้นทแยงมุมนะคะตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ อันนี้เราก็จะมาพิจารณานะคะ เชื่อมโยงเพื่อจะไปหา สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันนะคะ พิจารณานะคะการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะจาก บนกระดาษตารางดังรูปนะคะนักเรียนสามารถดูเนื้อหาจากในหนังสือเรียนควบคู่ไปด้วยได้นะคะ มาดูนะคะนี่คือรูปสี่เหลี่ยมกขคงนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต่อมา1นะคะตัดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะให้เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปที่1รูปที่2และรูปที่3นะคะนักเรียนก็จะเห็นแล้วนะคะว่า ให้ตัดตามรูปเลยนะคะ ต่อมานะคะในขั้นที่2นะคะนำรูปสามเหลี่ยมรูปที่1รูปที่2และรูปที่3เนี่ยมาวางต่อกันนะคะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะได้ตามรูปนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปดูนะคะที่มาของสูตรนะคะ ก็คือ จากที่เราได้ตัดรูปนะคะแล้วก็เอารูปนะคะ มาวางให้เป็นรูป สี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะก็จะได้ตามรูปนะคะ จะได้ว่านะคะพื้นที่นะคะของรูปสี่เหลี่ยมกขคงเนี่ยก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสในรูปแรกนะคะ เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมก ค สลนะคะ จริงๆต้องกสลคนะคะอันนี้เขาสลับ ตัว ถ้าไล่กคก็ต้องเป็นลสนะคะอันนี้สลับนะคะ ก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกค สลเนี่ยก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เท่ากับความกว้างคูณความยาวนะคะที่นักเรียนทราบอยู่แล้วนะคะก็คือแทนค่าในสูตรก็คือความยาวของด้านกสนะคะจะไปคูณกับความยาวของด้านกคนะคะนี่คือการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกคสลนะคะ แต่ทีนี้นะคะ หาได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เศษ1/2นะคะเศษ1/2คูณความยาวของด้าน ของอนะคะคือด้านนี้นะคะ และคูณความยาวของด้านกคนะคะคือด้านที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ แสดงว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกขคงเนี่ยคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะจะหาได้จากนะคะเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอาจหาได้จากพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณ ของความยาวของเส้นทแยงมุมนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะจากสูตรนะคะครูมดก็จะนำพานักเรียนนะคะ ไปดูในการใช้สูตรนะคะ การหาพื้นที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ สูตรนะคะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ก็คือสูตรนี้ใช้สำหรับอะไรใช้สำหรับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่โจทย์ให้ความยาวของเส้นทแยงมุมมาเราไม่ได้ให้ความยาวด้านมานะคะ แต่ถ้าโจทย์ให้ความยาวของด้านมาแล้วไม่มีเส้นทแยงมุมมาให้ ไม่มีความยาวเส้นทแยงมุมมาให้ ให้นักเรียนใช้สูตรความ ด้านคูณด้านนะคะ ให้ใช้สูตรด้านคูณด้านนะคะ ในการหาพื้นที่ แต่อันนี้คือ เป็นการหาพื้นที่นะคะ โดยที่โจทย์เนี่ยโดยที่รูปภาพเนี่ยเขาให้ความยาวของเส้นทแยงมุมมา แต่ไม่ให้ความยาวด้านมา นักเรียนก็ต้องใช้สูตรนะคะ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะคะ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมบางรูปที่เราจะหาเนี่ยค่ะ มันมีถึง2สูตรด้วยกัน ก็ต้องดูว่าสูตรไหนใช้หาในกรณีแบบไหนนะคะ นักเรียนต้องแยกแยะให้ได้นะคะ อันนี้ก็คือแสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะพสมอนะคะ ที่มี นะคะ ด้านพมและด้านอสนะคะ ยาว5เซนติเมตร ด้านพมก็คือด้านนี้นะคะ และด้านอสยาว5เซนติเมตรนะคะ จากที่นักเรียนทราบนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เส้นทแยงมุมเนี่ยจะตัดกันเป็นมุมฉาก และเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นจะมีความยาวเท่ากันนะคะ มาดูวิธีทำนะคะ ก็เขียนสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมพสมอนะคะ แทนค่าในสูตรนะคะ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณนะคะ ผลคูณของเส้นทแยงมุมก็คือต้องใส่วงเล็บเปิดก่อนนะคะ เอาเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนะคะ มาคูณความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นมาคูณกันนะคะ ก็เป็น5คูณ5นะคะ เพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นจะยาวเท่ากันนะคะ5คูณ5แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ใส่หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ทีนี้ก็คิดนะคะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2 5คูณ5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ5คูณ5ได้เท่ากับ25นะคะ25ทีนี้ก็จะได้เป็นเศษนะคะ เศษ25ส่วน2นะคะ เศษ25ส่วน2นะคะ ทำให้เป็นทศนิยมนะคะ เอา2ไปหาร25นะคะ2หาร25ได้12ครั้งนะคะ เป็น24นะคะ เหลือเศษ1ใส่จุดเติม0นะคะ2หาร หัวตั้งหารให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเศษ 25 นะคะ ส่วน 2 ก็คือมาตั้งหารยาวโดยการใช้ตัวส่วนนะคะ ไปหารตัวเศษ 2 หาร 25 ได้เท่าไหร่คะ2 หาร 2 ได้ 1 นะคะ ได้ 2 ลบกันเป็น 0 นะคะ ดึง 5 ลงมานะคะ 2 หาร 5 ได้ 2 ครั้งนะคะ ได้ 4 นะคะ ลบกันเหลือเศษ 1 นะคะ 2 หาร 1 ไม่ได้นะคะ ใส่จุดนะคะ ด้านบนเติม 0 ด้านล่าง 2 หาร 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 นะคะ 0.5 นั่นเองนะคะ ได้เท่ากับ 10 ลบกันเหลือ 0 นะคะ ดังนั้นจึงตอบ 12.5 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงวิธีคิดนะคะ ขึ้นอยู่กับนักเรียนคิดนะคะ เพราะว่าตรงวิธีคิดตรงนี้มันคิดได้หลากหลายว่าใครจะคิดในแบบไหนก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วคำตอบก็จะออกมาเท่ากันนะคะ ถ้าเกิดเราคิดได้ถูกต้องนะคะ ก็มาสรุปตอบนะคะ 12.5 ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาสรุปนะคะ จากที่ดูตัวอย่างไปนะคะ จึงได้ข้อสรุปว่า มีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะคะ 1. พื้น รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเนี่ยได้แก่ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ คือ 3 รูปด้วยกันที่สามารถใช้สูตรนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากใช่ไหมคะ หาได้จากเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูใบงานของเราในชั่วโมงนี้กันได้เลยค่ะ ใบงานของเราในชั่วโมงนี้คือใบงานที่ 7.7 นะคะ เรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ไฟล์ใบงานนะคะ เดี๋ยวครูมดจะแนบต่อนะคะ เป็นไฟล์ให้นักเรียนสามารถเปิดดูได้อีกครั้งหนึ่งต่อจากคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ทีนี้ ครูมดก็จะไล่ให้ดูนะคะ ไล่ก่อนอธิบายนะคะว่าทำไง รูปที่ 1ครูมดไม่ห่วงนะคะ เขามีความยาวกำหนดให้ และสังเกตรูปที่ 3 รูปที่ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ไหม จะมีเส้นทแยงมุมแค่เส้นเดียว แล้วเราจะใช้สูตรได้อย่างไรล่ะ เพราะว่าเราต้องทราบเส้นทแยงมุมถึง 2 เส้นใช่ไหมคะ ทราบความยาวของเส้นทแยงมุมถึง 2 เส้น ทราบได้ง่ายๆ ต่อให้โจทย์ให้เส้นทแยงมุมมาแค่ เส้นเดียวนะคะ ความยาวของเส้นทแยงมุมมาแค่เส้นเดียว อีกเส้นหนึ่งก็ต้องยาวเท่ากัน เพราะนี่คือรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันนะคะ 2 เส้นมีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน ต่อให้โจทย์เนี่ยให้ความยาวของเส้นทแยงมุมมาแค่เส้นเดียว อีกเส้นหนึ่งหนูก็ต้องทราบ ว่ามันยาวเท่าไหร่ ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเส้นทแยงมุม2เส้นของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ยาวเท่ากันนะคะ และตัดกันเป็นมุมฉากด้วยนะคะ อันนี้ก็อธิบายแล้วนะคะ เพราะว่ามีบางรูปบางข้อนะคะ ที่มีเส้นทแยงมุมเส้นเดียวครูมดก็บอกแล้วเนาะว่าอีกเส้นหนึ่งก็หาได้ง่ายๆนะคะ ก็ต้องมีความยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ ทีนี้ไฟล์ใบงานที่ 7.7 นะคะ ให้นักเรียนทุกคนทำใส่ในสมุดปกแข็งเล่มสีเขียวนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ โดยให้นักเรียนนะคะขึ้นหน้าใหม่ พื้นที่ในการทำงานเนี่ยจะใช้ถึง2หน้ากระดาษด้วยกัน เหมือนเดิมนะคะ วิธีทำนะคะ วาดรูปนะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนตอบนะคะว่ามีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ หน้าที่1เนี่ยจะทำข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4นะคะ หน้าที่2ให้นักเรียนทำข้อที่5ข้อที่6ข้อที่7และข้อที่8นะคะ ก็คือแบ่งทำหน้าละ4ข้อเนาะ ดังนั้นไฟล์การส่งงานครูมดจะสร้างไฟล์การส่งงานไว้2ไฟล์ด้วยกัน ไฟล์ที่1จะเป็นการส่งงานหน้าที่1หน้าที่นักเรียน ทำข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4หน้าที่ไฟล์ที่2จะเป็นการส่งงานหน้าที่2หน้าที่นักเรียนทำข้อที่5ข้อที่6ข้อที่7และข้อที่8นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำใบงานแล้วก็ส่งงาน ทันทีเลยนะคะ หลังจากเรียนเสร็จนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ต้องขอลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ